ผมผมจะเล่นเกม Creator of Solaria ครับผม เย้ ผมจะเล่นเกมก็คือ Creator นี่ครับเคนดิว ราชาหมูดิ้ง เดี๋ยวผมจะไปที่ เลซายตรงนี้ ผมจะไปตรงนี้ครับ ผมจะไปที่ภูเขาไฟครับ ผมอย่าลืมบอกเลย วันนี้วันคริสต์มาสครับผม เคนเดียวของผมอายุเท่าไหร่สาม กี่วันแล้วเนี่ย หนึ่งวันเอง ผมเจอเนื้อแล้ว กิน ผมจะกดวิ่งแล้วนะครับ ยังไม่ปวดเลย เดี๋ยวกดวิ่งแล้วนะครับ เมียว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  อ่าวันคริสต์มาส อย่าลืมเลยต้องผมต้องเก็บของด้วย ต้องกินฮักสตูอยู่ แม่อยู่ โอเคแล้ว คุบคน เลือดสีมันเงียบเหงาจังเลยครับผมขอดมกลิ่นหน่อยครับเอ้ยติดเสาติดเสาติดเสา ผมยืมบอกเลย ตัวที่ใช้เครนดิว เอาวันนี้ไปถิดก่อนแล้วครับ ใกล้นิดเดียวครับ มีศัตรูด้วย ทำไมผมต้องหยุดเพราะว่าสเตมิน่าของผมจะใกล้จะหมดแล้วครับ หกขวบ ตัวอะไรครับผม ฆ่าสักหน่อยครับ คิวแรกเอาครับเอาคิวแรกครับผม คนที่หนึ่งโจการอส damage ประสบการณ์ของเขาน่าจะโหดน่าดูนะครับ อย่ามายุ่งเขาดีกว่า กินอาหาร ดม แล้วก็กินน้ำอ๋อฝนตก ผมไปว่ายน้ำก่อน ขอดูขอดูกล่องหน่อยครับ อ๋อ เสียงอะไรเนี่ย คิดถึงลุงตู่ว้าวว้าวว้าวโกกระดานอันนี้ผมขอหยุดคลิปเดี๋ยวแค่นี้หน่อยครับ วันหน้าผมจะลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับ บ๊ายบาย